ว่าแพรวพราวแสงทองคือเราทำงานมาตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปี สิบเอ็ดปีแล้วก็เริ่มทำวงมาตอนอายุสิบสี่ สิบหกปี ตอนแรกก็คิดว่าออกหน้าเวทีมันต้องมีคนชี้หน้าด่าฉันแน่นอนเลยแบบ ต้องแบบว่าด่าหรือว่าโยนของอย่างแบบว่าบางคนที่เขาเพิ่งเข้ามารู้จักเราหรือว่ามาเจอดราม่าที่จริงเขาไม่ได้ไปดูไทม์ไลน์ชีวิตเรานะว่าเราผ่านอะไรมาบ้างแต่เขาตัดสินเราแล้วว่าเรา มันซัว <laughs> มันบ่มีอย่างที่จะเลวร้ายไปกว่านี้แล้วล่ะพี่น้อง
ปิดตำนานแสงทอง
ว่าแพรวพราวแสงทองคือเราทำงานมาตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปี สิบเอ็ดปีแล้วก็เริ่มทำวงมาตอนอายุสิบสี่ สิบหกปีที่ที่อยู่ได้ก็คือเราไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์เราไม่ค่อยได้ ไปฟังคลิปอะไรต่างๆส่วนมากเราก็จะอาจโทรหาลูก ดูหน้าลูกอย่างเงี้ยเพื่อที่แบบเอากำลังใจ เพื่อที่จะมาสู้งานต่อ มันมันก็หนักอะเนาะหนักหนักมาก อ่าแต่มันมันต้องสู้อะ
แล้วเปลี่ยนป้ายใหม่
มันมันก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าบิ๊กเขาก็ไม่ได้มา ขึ้นแล้วอะไรเงี้ยถ้าเราใช้แสงทองฟินแลนด์ บางคนมาก็ต้องถามหาเขาวีบ้านฟินแลนด์มาไหมอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ถือว่าโอเคขึ้นเยอะมากๆแล้วนะคะก็ได้กำลังใจจากแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เขาก็ยังยังติดตามยังรักยังศรัทธาในความเป็นแพรวพราวอยู่ที่อยู่ได้ก็คือเราไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์เราไม่ค่อยได้ ไปฟังคลิปอะไรต่างๆแต่ก็อาจจะมีแบบ เอฟ ซี ส่งมาให้เราดูว่า คนนี้พูดแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่เราก็พยายามที่จะแบบหลีกเลี่ยง เหมือนมันไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปจมอยู่กับ อ่าความความเสียใจหรือดราม่าอะไร ที่ที่จริงอ่ะก็คือมันมันก็หนักอะเนาะหนักหนักมาก อ่าแต่มันมันต้องสู้อ่ะเหมือนเรามีงานทุกวันอย่างเงี้ย